พึงทราบวินิจฉัยในบทอรหังเป็นต้นต่อไป ที่ชื่อว่าอรหันต์ เพราะเหตุมีความที่กิเลสทั้งหลายอยู่ห่างไกล ที่ชื่อว่าขีณาสพ เพราะความที่อาสวะทั้งหลายสิ้นไป พระเสขะเจ็ดจำพวก และกัลยาณปุถุชน ชื่อว่าย่อมอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ก็ภิกษุนี้ผู้มีธรรมเครื่องอยู่อันอยู่จบแล้วฉะนั้น จึงชื่อว่าผู้อยู่แล้ว กิจที่จะพึงกระทำ มีการกำหนดรู้ในสัจจะทั้งสี่เป็นต้น ด้วยมรรคสี่ อันภิกษุนั้นทำแล้ว ฉะนั้น ภิกษุนั้นจึงชื่อว่า มีกิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว กิเลสภาระและขันธภาระอันภิกษุนั้นปลงแล้ว ฉะนั้น เธอจึงชื่อว่าปลงภาระได้แล้ว บทว่า โอหิโต แปลว่า ปลงลงแล้ว ประโยชน์อันดี หรือประโยชน์อันเป็นของตนฉะนั้น จึงชื่อว่าประโยชน์ตน ประโยชน์ของตนอันภิกษุนั้นตามบรรลุได้แล้ว ฉะนั้น เธอจึงชื่อว่าตามบรรลุประโยชน์ตนแล้ว ตัณหาท่านเรียกว่า สังโยชน์ เครื่องผูกสัตว์ไว้ในภพ ตัณหานั้นของภิกษุนั้นสิ้นแล้ว ฉะนั้น เธอจึงชื่อว่ามีสังโยชน์เครื่องผูกสัตว์ไว้ในภพสิ้นแล้ว บทว่า สมัทยาวิมุตโต ความว่า พ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ คือโดยเหตุโดยการ บทว่า ชเนตัสมึ ตัดบทว่า ชเน เอตัสมึ อธิบายว่า ในโลกนี้ หลายบทว่า ทิฏเถเจวะ ธัมมะ อภิสัมปรายัญจะ ความว่า ในอัตภาพนี้ และในอัตภาพอันสัตว์จะพึงถึงในโลกหน้า บทว่า อนันตรา ความว่า เว้นแล้วจากระหว่าง อธิบายว่า เป็นเช่นเดียวกันด้วยตระกูลของตน บทว่า อนุยันตา ความว่า เป็นไปในอำนาจ บทว่า ปนิจจการา ความว่า พวกสักยะทั้งหลายที่แก่กว่า ย่อมแสดงการนอบน้อม ที่หนุ่มกว่า ย่อมทำกิจมีการอภิวาทเป็นต้น บรรดาคำเหล่านั้น คำว่า สามีจิกกัมมังนั้นก็คือ กรรมอันสมควรมีการกระทำวัตรต่อพระเจ้าปเสนทินั้นเป็นต้น บทว่า นิวิฏฐา ความว่าตั้งมั่นแล้ว คือดำรงอยู่อย่างไม่หวั่นไหว ถามว่าก็ศรัทธาเห็นปานนี้ย่อมมีแก่ใคร ตอบว่าย่อมมีแก่พระโสดาบัน ก็พระโสดาบันนั้นมีศรัทธาตั้งมั่น แม้เมื่อจะถูกเขาเอาดาบตัดศีรษะก็ยังไม่กล่าวว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าดังนี้บ้าง พระธรรมไม่ใช่พระธรรมดังนี้บ้าง พระสงฆ์ไม่เป็นพระสงฆ์ดังนี้บ้าง พระโสดาบันย่อมเป็นผู้มีศรัทธาดำรงมั่นแท้ เปรียบเหมือนสุระอัมพัทธอุบาสกฉะนั้น ในว่าอุบาสกนั้น ฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้วเป็นพระโสดาบันได้กลับไปเรือน ที่นั้นมารเนรมิตพระพุทธรูปอันประดับด้วยลักษณะอันประเสริฐสามสิบสองประการ ยืนอยู่ที่ประตูเรือนของอุบาสกนั้น แล้วส่งสารไปว่า พระศาสดาเสด็จมาดังนี้ สุรอุบาสกคิดว่า เราฟังธรรมในสำนักของพระศาสดามาเดี๋ยวนี้เอง อะไรจะมีอีกหนอ ดังนี้แล้วเข้าไปหา ไหว้ด้วยสำคัญว่าเป็นพระศาสดาแล้วจึงได้ยืนอยู่ มารกล่าวว่า อัมพัทธะคำใดที่เรากล่าวแก่ท่านว่ารูปไม่เที่ยง ละถึง วิญญาณไม่เที่ยงดังนี้ คำนั้นเรากล่าวผิดไป เพราะเรายังไม่พิจารณาจึงกล่าวคำนั้นไป ฉะนั้นเธอจงถือเอาว่ารูปเที่ยง ละถึง วิญญาณเที่ยงดังนี้เถิด สุรอุบาสกคิดว่า ข้อที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่พิจารณา ไม่ทำการตรวจตราอย่างประจักษ์แล้ว พึงตรัสอะไรไปนั้นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ มานี้มาเพื่อมุ่งทำลายเราอย่างแน่นอน ลำดับนั้น สุรอุบาสกจึงกล่าวกับมารนั้นว่า ท่านเป็นมารใช่ไหมดังนี้ มารนั้นไม่อาจที่จะกล่าวมุสาวาทได้ จึงรับว่า ใช่เราเป็นมาร ดังนี้ อุบาสกถามว่า เพราะเหตุไรท่านจึงมา มารตอบว่า เรามาเพื่อทำศรัทธาของท่านให้หวั่นไหว อุบาสกกล่าวว่า ดูก่อนมารผู้ใจบาปอำมหิตท่านผู้เดียวนั้นจงหยุดอยู่ก่อน พวกมารเช่นท่าน ร้อยก็ดีพันก็ดี แสนก็ดี ไม่สามารถจะทำศรัทธาของเราให้หวั่นไหวได้ ชื่อว่าศรัทธาอันมาแล้วด้วยมรรค เป็นของมั่นคงไม่หวั่นไหวเหมือนภูเขาสิเนรุซึ่งตั้งอยู่บนแผ่นดินอันล้วนแล้วด้วยศิลา ท่านจะทำอะไรในการมานี้ ดังนี้แล้วปรบมือขึ้น มารนั้นเมื่อไม่สามารถจะดำรงอยู่ได้จึงหายไปในที่นั้นนั่นเอง คำว่า วินิฏฐานั้นพระผู้มีพระภาคตรัสหมายเอาศรัทธาอย่างนั้น บทว่า มูลชาตาปฏิจิตา ความว่าดำรงมั่นแล้วด้วยมรรคนั้นอันเป็นมูล เพราะมูลรากคือมรรคเกิดพร้อมแล้ว บทว่า ทลหาแปลว่ามั่นคง บทว่า อสังหาริยา ความว่า อันใครๆไม่พึงอาจเพื่อจะให้หวั่นไหวได้ เปรียบเหมือนเสาเขื่อนที่เขาฝังไว้อย่างนั้น บทว่า ตัสเสตังกัลลังวจนายะ นั้นความว่า คำนั้น ควรที่จะเรียกพระอริยสาวก ท่านกล่าวไว้อย่างไร ท่านกล่าวคำเป็นต้นว่า เราเป็นบุตรเกิดแต่อกของพระผู้มีพระภาคดังนี้ ความจริง พระอริยสาวกนั้น อาศัยพระผู้มีพระภาคจึงเกิดขึ้นในภูมิของพระอริยะ ฉะนั้นจึงชื่อว่าเป็นบุตรของพระผู้มีพระภาค และชื่อว่าเป็นโอรสเกิดแต่พระโอษฐ์ เพราะอยู่ในอกแล้วดำรงอยู่ในมรรคและผล ด้วยอำนาจการกล่าวธรรมอันออกมาจากพระโอษฐ์ ชื่อว่าเกิดแต่ธรรม เพราะเกิดจากอริยธรรม และชื่อว่าอันธรรมเนรมิตขึ้น เพราะถูกอริยะนิรมิตขึ้น ชื่อว่าธรรมทายาท เพราะควรรับมรดก คือนวโลกุตตรธรรม บทว่า ตังกิสสะเหตุ ความว่า หากมีคำถามว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภควะโตมหิปุตโตดังนี้แล้ว ตรัสอีกว่า ธัมมโชธัมมนิมิตโตดังนี้อีก คำนั้นพระองค์ตรัสเพราะเหตุไร บัดนี้เมื่อจะแสดงเนื้อความของคำนั้นท่านจึงกล่าวคำเป็นต้นว่า ตถาคตัสสะเหตังดังนี้เป็นต้น ในบาลีประเทศนั้นคำว่าธรรมกายโยอิติปิ ความว่าเพราะเหตุไรพระตถาคตจึงได้รับขนานนามว่าธรรมกาย เพราะพระตถาคตทรงคิดพระพุทธพจน์คือพระไตรปิฎกด้วยพระหทัยแล้วทรงนำออกแสดงด้วยพระวาจา ด้วยเหตุนั้น พระวรกายของพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงจัดเป็นธรรมแท้เพราะสำเร็จด้วยธรรม พระธรรมเป็นกายของพระผู้มีพระภาคนั้นดังพรรณนามานี้ฉะนั้น พระผู้มีพระภาคจึงชื่อว่าธรรมกาย ชื่อว่าพรหมกายเพราะมีธรรมเป็นกายนั่นเอง แท้จริงพระธรรมท่านเรียกว่าพรหมเพราะเป็นของประเสริฐ บทว่า ธรรมภูโต ได้แก่สภาวธรรม ชื่อว่า พรหมภูต เพราะเป็นผู้เกิดจากพระธรรมนั่นเอง พระผู้มีพระภาค ครั้นทรงแสดงวาทะอันเป็นเครื่องทำลายความเป็นผู้ประเสริฐ ด้วยพระดำรัสมีประมาณเท่านี้แล้ว บัดนี้เมื่อจะทรงแสดงวาทะอันเป็นเครื่องทำลายความเป็นผู้ประเสริฐโดยในอื่นอีก จึงตรัสว่า โหติโข โสวาเสฏฐาสมโย ดังนี้เป็นต้น บรรดาถ้อยคำเหล่านั้น กถาว่าด้วยสังวัตตะและวิวัตตะ ได้พรรณนาโดยพิสดารแล้วในพรหมชาลสูตร บทว่า อิทธัตตัง อาคัจฉันติ ความว่าย่อมมาสู่ความเป็นอย่างนี้ คือสู่ความเป็นมนุษย์ บทว่า เตจะโหนติ มโนมยา ความว่า สัตว์เหล่านั้นแม้บังเกิดในมนุษยโลกนี้ ก็เป็นพวกโอปปาติกะกำเนิด บังเกิดขึ้นด้วยใจเท่านั้น ฉะนั้นจึงชื่อว่าผู้มีความสำเร็จทางใจ ปิติเท่านั้นย่อมให้สำเร็จกิจด้วยอาหารแก่สัตว์เหล่านั้น แม้ในมนุษยโลกนี้ เหมือนในพรหมโลกฉะนั้น สัตว์เหล่านั้นจึงชื่อว่ามีปิติเป็นภักษา พึงทราบเหตุนิรัสมีเองเป็นต้นโดยนัยยะนี้ บทว่า เอโกทกีภูตัง ความว่าจักรวาลทั้งหมด เป็นที่ที่มีน้ำเหมือนกัน บทว่า อันธการโร แปลว่าความมืด บทว่า อันธการะติมิสา ความว่ากระทำความมืด คือมีความมืดมิด ด้วยการห้ามบังเกิดขึ้นแห่งจักษุวิญญาณ บทว่า สมันตานิ ความว่าดำรงอยู่ คือแผ่ไปรอบ บทว่า ปยัตตัสสะ แปลว่า น้ำมันที่เคี่ยวให้งวด บทว่า วรรณสัมปันนา ความว่าถึงพร้อมด้วยสี ก็สีของง้วนดินนั้นได้เป็นเหมือนดอกกัณณิกา บทว่า คันธสัมปันนา ความว่าถึงพร้อมด้วยกลิ่น คือกลิ่นอันเป็นทิพย์ย่อมฟุ้งไป บทว่า รสสัมปันนา ความว่าถึงพร้อมด้วยรสเหมือนใส่โอชาทิพย์ลงไปฉะนั้น บทว่า ขุททกมทุง ความว่า น้ำผึ้งอันแมลงผึ้งตัวเล็กๆทำไว้ บทว่า อุเนลกัง ความว่ามีโทษออกแล้วคือเว้นจากไข่แมลงวัน บทว่า โลละชาติโก ความว่า มีความโลภเป็นสภาพ แม้ในกัปถัดไป ที่ล่วงไปแล้วก็มีความโลภเหมือนกัน เราเกิดอัศจรรย์จึงกล่าวว่า อัมโพ ดังนี้ บทว่า กิเมวิทังภวิสติ ความว่า สีก็ดี กลิ่นก็ดีของง้วนดินนั้นน่าชอบใจ แต่รสของง้วนดินนั้นจะเป็นอย่างไรหนอ ผู้มีเกิดความโลภในง้วนดินนั้น ก็เอานิ้วมือจับง้วนดินนั้นมาชิมดู ครั้นเอามือจับแล้วเอามาไว้ที่ลิ้น บทว่า อัจฉาเทสิ ความว่า ง้วนดินนั้นพอเขาเอามาวางไว้ที่ปลายลิ้นก็แผ่ซ่านไปทั่ว เส้นเอ็นรับรสอาหาร เจ็ดพัน เส้น เป็นของน่าชอบใจตั้งอยู่ บทว่า ตัณหาจัสสะโอกมิ ความว่าก็ความอยากในรสในง้วนดินนั้นก็เกิดขึ้นแก่สัตว์ผู้มีความโลภนั้น หลายบทว่า อลุปปกากรัง อุปกมุสุ ปริพุนชิตุง ความว่าเขาปั้นเป็นคำ คือแบ่งออกเป็นก้อนแล้วเริ่มที่จะบริโภค พระจันทร์และพระอาทิตย์ชื่อว่า จันทิมะสุริยา บทว่า ปาตุระเหสุง แปลว่าปรากฏขึ้น ก็บรรดาพระจันทร์และพระอาทิตย์นั้นอย่างไหนปรากฏก่อน ใครอยู่ในที่ไหน ประมาณของใครเป็นอย่างไร ใครอยู่สูง ใครหมุนเร็ว วิถีทางของพระจันทร์และพระอาทิตย์นั้นเป็นอย่างไร เที่ยวไปได้อย่างไร ทำแสงสว่างที่มีประมาณเท่าใด พระจันทร์และพระอาทิตย์ทั้งสองไม่ปรากฏพร้อมกัน พระอาทิตย์ปรากฏขึ้นก่อน ก็เมื่อรัศมีเฉพาะตัวของสัตว์เหล่านั้นได้หายไป ความมืดมนจึงได้มีขึ้น สัตว์เหล่านั้นทั้งกลัวทั้งสะดุ้งคิดกันว่าคงจะดีหนอถ้าแสงสว่างปรากฏขึ้นมาดังนี้ ต่อแต่นั้นดวงอาทิตย์อันให้ความกล้าเกิดขึ้นแก่มหาชนก็ได้ตั้งขึ้น ด้วยเหตุนั้น ดวงอาทิตย์นั้นจึงได้นามว่าสุริโย ดังนี้ เมื่อดวงอาทิตย์นั้น ทำแสงสว่างตลอดวันแล้วอัสดงคตไป ความมืดมนก็กลับมีขึ้นอีก สัตว์เหล่านั้นพากันคิดว่า คงจะเป็นการดีหนอ ถ้าหากว่าพึงมีแสงสว่างอย่างอื่นเกิดขึ้นดังนี้ ทีนั้น ดวงจันทร์รู้ความพอใจของสัตว์เหล่านั้นจึงเกิดขึ้นมา ด้วยเหตุนั้นนั่นแหละ ดวงจันทร์จึงได้นามว่าจันโท บรรดาดวงจันทร์และดวงอาทิตย์นั้น ดวงจันทร์อยู่ในวิมานภายในล้วนแล้วด้วยแก้วมณี วิมานภายนอกล้วนแล้วด้วยเงิน ทั้งภายในและภายนอกนั้นเย็นแท้ ดวงอาทิตย์อยู่ในวิมานภายในล้วนแล้วด้วยทอง วิมานภายนอกล้วนแล้วด้วยแก้วผลึก ทั้งภายในและภายนอกร้อนจัด ว่าโดยประมาณ ดวงจันทร์มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบเก้า โยชน์ เส้นรอบวงยาว สองร้อยห้าสิบ โยชน์ ดวงอาทิตย์มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบ โยชน์ เส้นรอบวงยาว สองร้อยห้าสิบ โยชน์ ดวงจันทร์อยู่ข้างล่าง พระอาทิตย์อยู่ข้างบน ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์นั้นอยู่ห่างกันโยชน์หนึ่ง จากส่วนล่างของพระจันทร์ถึงส่วนบนของดวงอาทิตย์มีระยะหนึ่งร้อยโยชน์ ดวงจันทร์หมุนไปทางด้านตรงช้า แต่หมุนไปทางด้านขวางเร็ว หมู่ดาวนักษัตรก็หมุนไปในสองด้าน ดวงจันทร์หมุนไปใกล้หมู่ดาวนั้นๆ เหมือนแม่โคเข้าไปหาลูกโคฉะนั้น ส่วนหมู่ดาวไม่ทิ้งที่อยู่ของตนเลย การหมุนไปของดวงอาทิตย์ทางตรงเร็ว ไปทางขวางช้า ดวงอาทิตย์นี้โคจรห่างดวงจันทร์แสนโยชน์ ในวันปาฏิบท จากวันอุโบสถกาลปักษ์ เวลานั้น ดวงจันทร์ปรากฏเหมือนรอยเขียนฉะนั้น ดวงอาทิตย์โคจรห่างไปเป็นระยะแสนโยชน์ในปักษ์ที่สอง ดวงอาทิตย์ได้โคจรห่างไป ดังที่กล่าวแล้วนี้ เป็นระยะแสนแสนโยชน์ จนถึงวันอุโบสถ ลำดับนั้น ดวงจันทร์ก็ใหญ่ขึ้นโดยลำดับ ไปเต็มดวงในวันอุโบสถ โคจรห่างออกไปแสนโยชน์ในวันปาฏิบทอีก โคจรห่างออกไปเป็นระยะแสนโยชน์ในปักษ์ที่สอง ดวงอาทิตย์โคจรห่างไปดังกล่าวแล้วนี้เป็นระยะสิ้นสิ้นโยชน์จนถึงอุโบสถ ทีนั้น ดวงจันทร์อับแสงลงโดยลำดับและไม่ปรากฏทั้งดวงในวันอุโบสถ ดวงอาทิตย์ลอยอยู่เบื้องบน ให้ดวงจันทร์อยู่เบื้องล่าง ย่อมปกปิดดวงจันทร์ไว้ได้ เหมือนภาชนะเล็กถูกถาดใหญ่ปิดไว้ฉะนั้น เงาของดวงจันทร์ไม่ปรากฏ เหมือนเงาเรือนไม่ปรากฏในเวลาเที่ยง ดวงอาทิตย์นั้นเมื่อเงาไม่ปรากฏ แม้ตัวเองก็ไม่ปรากฏ เหมือนประทีปในเวลากลางวันไม่ปรากฏแก่หมู่ชนผู้ยืนอยู่ไกลฉะนั้น ก็พึงทราบวินิจฉัยในคำว่า วิถีของอาทิตย์และดวงจันทร์เป็นอย่างไร ต่อไปนี้ วิถีมีดังนี้ คือวิถีแพะ วิถีช้าง วิถีของโค บรรดาวิถีเหล่านั้น น้ำเป็นของปฏิกูลสำหรับแพะทั้งหลาย แต่น้ำนั้นเป็นที่ชอบใจของช้างทั้งหลาย เป็นที่ผาสุกของฝูงโค เพราะมีความเย็นและความร้อนเสมอกัน ฉะนั้นในเวลาใด ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ขึ้นสู่วิถีของแพะ เวลานั้น ฝนไม่ตกเลยแม้สักเม็ดเดียว เมื่อใดดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ขึ้นสู่วิถีของช้าง เมื่อนั้นฝนจะตกแรงเหมือนท้องฟ้ารั่ว เมื่อดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ขึ้นสู่วิถีของโค เมื่อนั้นความสม่ำเสมอของฤดูก็ย่อมถึงพร้อม